สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำภาพบรรยากาศงานอายุวัฒนมงคลครบรอบ 87 ปี 62 พรรษา ของหลวงปู่ธูป วัดลาดน้ำขาว อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรีมาให้ชมกันนะครับ วันนี้ผมก็มาพร้อมกับเสื้อหลวงปู่นะครับ เดินทางมาพร้อมกับน้องชาย2คนนะครับ ให้น้องชายเป็นตากล้องให้ ภาพก็อาจจะมีสั่นไปบ้างนะครับ เราก็จะมากราบสักการะหลวงพ่อขาวพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดลาดน้ำขาวแห่งนี้กันก่อนนะครับ แล้วเดินทางไปยังศาลาการเปรียญนะครับ เพื่อไปกราบหลวงปู่ธูปวัดลาดน้ำขาวนะครับ และเราก็ได้ร่วมทำบุญกับหลวงปู่ด้วยนะครับ ใครที่รับชมคลิปนี้อยู่ ก็สามารถอนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมๆกับผมได้นะครับ สาธุครับ หลวงปู่ธูป ญาณวโร วัดลาดน้ำขาว อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พระหมอผู้เฒ่าแห่งทุ่งบางปลาม้า พระผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตากราบไหว้ได้อย่างสนิทใจนะครับ และยังมีพระเกจิคณาจารย์มาร่วมงานอีกด้วยนะครับ นั่นก็คือหลวงพ่ออนันต์ วัดบางพลีน้อย จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เจ้าตำรับหนุมานแกะชื่อดังนะครับ และยังมีหลวงพ่อแม้น วัดหน้าต่างนอก ศิษย์สายพุทธาคม หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ซึ่งหลวงพ่อแม้นนะครับ ท่านเป็นศิษย์สายตรงของหลวงพ่อจงนะครับ ร่ำเรียนวิชามากับหลวงพ่อจงนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมากราบหลวงพ่อแม้นด้วยนะครับ หลวงพ่อท่านเมตตามากนะครับ ซึ่งตอนนี้จะเป็นภาพบรรยากาศที่หลวงปู่ธูปตักบาตรนะครับ ซึ่งจะมีพระอาจารย์ดุสิตวัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรีช่วยดูแลอยู่นะครับ แล้วก็ถึงพิธีการส่งน้ำหลวงปู่นะครับ ก็ขอให้หลวงปู่สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ยังได้รับแจกวัตถุมงคลอีกด้วยนะครับ ซึ่งจะมีศิษยานุศิษย์มาร่วมงานมากมายนะครับ ในงานอายุวัฒนมงคลครบรอบ 87 ปี 62 พรรษาของหลวงปู่ธูป ญาณวโร วัดลาดน้ำขาว อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ